สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภาษาไทยครูต่ายจะมาทบทวนสระให้เด็กๆนะคะ วันนี้จะเป็นสระอุและสระอูนะจ๊ะ สระอุและสระอู อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนด้วยกันนะคะ
เรือไอติม
อ่าสระที่ครูต่ายจะทบทวนให้สระแรกนะคะ ก็คือสระอุ เสียงของสระอุออกเสียงว่ายังไงนะคะ
ออู
อ่าอุเก่งมากค่ะ เสียงของสระอุก็คืออุนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเพลงสระอุกันสักหน่อยนะจ๊ะ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุ อยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
คนไทยก็คือ
คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
เออเวทนา อู
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุ
อ่า มาแล้วจ้าสระที่เพลงที่จบไปก็คือเพลงสระอุค่ะสระอุจะอยู่ข้างล่างของพยัญชนะนะจ๊ะเสียงของสระอุก็คืออุ นะคะ อุ
อู
นะสระอุเขียนยังไงนะ
อู
เริ่มจากตรงไหนจำได้หรือเปล่า
ตรงหัวแล้วก็ลากลงมา
ต้นไหนก่อนไปต้นไหนก่อน
เก่งมากค่ะ ตรงหัวแล้วก็ลากลงมานะคะ คือสระอุนะคะ นี่คือสระอุออกเสียงว่าอุ เดี๋ยวเราลองมาอ่านนะคะคำที่ผสมสระอุด้วยกันนะคะ ทบทวนนะสะกดได้หรือเปล่า อ่า ตัวนี้เลยค่ะกอไก่ อ่า เสียงของกอไก่
ก็
อะไร
คืออะไรนะ
อะไร
อ๋อใช่ไหมเด็กๆลองอ่านสิคะ
อุ
เรียงราย
คำนี้อ่านว่าอะไรใครอ่านได้อ่านออกมาเลย
กุ อุกุ โก
เยี่ยมมากค่ะกออุกุเยี่ยมมากอ่าต่อไปค่ะขอไข่ออกเสียงว่าขอสะกดสิจ๊ะ
โก โอ
เยี่ยมค่ะ
อุ
ขออุขุ
อาฉันก็อย่าเพิ่งเล่น
อ่าต่อไป จอจานอ่านว่า
แต่ว่าอย่าเล่น
ยัง
จอ จออะไรนะคะ
โจอุ
อะไร
จอจานอ่านว่าจอ
จออูจุ
เยี่ยมมาก จออุจุ อ่า ต่อไปค่ะ ชอช้างอ่านว่าชอ
นะ
อุชุ
อ่ะชออะไรนะ
จออุชุ
ฟังฟังครูต่ายแล้วเดี๋ยวสะกดตามนะคะ
ปี
ชออุชุ
อุปา จา ชุ
เยี่ยมจ้า
จาอุชุ
ต่อไปค่ะ ดอเด็กอ่านว่าดอ สะกดจ้า
เราดิอ่านว่าดอ
ดออะไร
ดออุดูดออุดู
เยี่ยม ดออุดุเก่งมากค่ะ ปอปาอ่านว่าปอ สะกดค่ะ
ปลาละปอ ปอปลาละปอ
ปาปาเอาว่าปา
อ่า
โอ
ปออุปุนะคะ
ปา
เยี่ยมมากเลย นอหนูอ่านว่านอ สะกดค่ะ
ได้ลงอ่ะได้ลง
รู้
น้องอุนุ
นออุนุ เยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้ยลงเสียงถูกด้วย พอพึ่งอ่านว่าผอ สะกดค่ะ
พออุคุ
ผออุผุเยี่ยมมากเลย ต่อไปนะคะ ยอยักษ์อ่านว่ายอ สะกดค่ะ
ยออุยุ ยออุยุ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ ยออุยุ ต่อไปค่ะ ลอลิงอ่านว่าลอ
ตาอุรุ
เก่งมากเลยนะว่าเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ
โต อุ รุ
ลออุลุเยี่ยมมากค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะคำที่ผสมสระอุแล้วมีความหมายจะมีคำว่าอะไรบ้างนะ คำแรกเลยค่ะ นี่คำนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอยก
กินจุ
ตรงหน่อยไม่เห็น
กินจุ
โอ้จำได้ด้วย กินจุเด็กๆอ่านตามครูต่ายค่ะ
ออุ
กินจุ
กินจุ
ยอดเยี่ยมค่ะ คำที่สองค่ะ คำนี้คือ
จุ
ดุ
ดุ
เก่งมากค่ะ ดุยอดเยี่ยมเลย ต่อไปคำที่สามค่ะ คำนี้อ่านว่า ฟันผุสะกดเออพูดตามค่ะ
ฟัน นุ
ฟันผุเยี่ยม
ฟัน
ต่อไปค่ะ
พุ
เก่งมากน้ำพุ
ฟัน พุ
ไหนน้ำเยี่ยมค่ะ
น้ำพุ
มีสระอุนะ
ไม่มาไป หนึ่งสอง
คำนี้ค่ะ
น้ำพุ
รู้
พรุ
พุ
อ่า มีสระอุเหมือนกัน ต่อไปค่ะ
พา
พายุ
ยุพายุพายุ
เยี่ยมค่ะ พายุก็มีสระอุเหมือนกันนะคะ เป็นเสียงของสระอุนะคะอ่า
ชะ ยออุยุ
เก่งมาก
ไม่
ทีนี้สระอุผ่านไปแล้ว
หมุนหมุน
มาทบทวนอีกหนึ่งสระค่ะ
มันหมุนหมุน
ก็คือสระ
มันหมุนหมุน
อีกหนึ่งสระที่เขียนคล้ายๆกับสระอุเลยอยู่ข้างล่างพยัญชนะเหมือนกัน
พายุนายที่มันหมุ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 นแล้ว
สระอุแล้วก็สระอะไรนะดูอะสระอะไร
คือสระ สระอะไรเอ่ย สระนี้คือสระอะไรคะ
อู
ละอูละอู
อ่าสระอ
ละ อู
ข้างล่างออ่างนี่คือสระอูเสียงของสระอู
สลับ
อู
ออกเสียงว่า
อู
อูนะจ๊ะ เสียงของสระอูออกเสียงว่าอูนะคะ
อู แต่ถ้าแต่ถ้า
อ่า มาฟังเพลงสระอูกันบ้างสิ
แต่ถ้า แปะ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 
เวลาไปประสมกับคำแล้วจะอ่านออกเสียงว่าอย่างไรบ้าง
เตบะ ลอลิง แซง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 
ไม่ใช่เต้น
อ่าตอนนี้จะฟังเพลงแล้วนะ
ดู
นี่สลัด
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
ดีๆดูดู
ไอ้เจ้าไอ้ไอ้
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั้นอยู่ที่ใดสระอู นั้นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนูสระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้
และอู
เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
เอ๊ะ
อู
จะให้มันที่ใหญ่
ยอดเยี่ยมมากเลย
ที่เป็นสระอู
นี่นะคะก็คือเพลงสระอูอ่าทีนี้มาดูกันค่ะ
อ่านแล้ว
เสียงของสระอู พูดตามครูต่ายนะคะ ออกเสียงว่าอู
อูอู
อู
อ่าเยี่ยมจ้ะเรามาดูนะคะคำที่ประสมสระอู
อู
พยัญชนะเมื่อประสมสระอูแล้วจะออกเสียงว่ายังไงบ้างครูต่ายเชื่อว่าเด็กๆอ่านได้แน่นอน เพราะว่าสระอูนะคะ เป็นสระที่ลงเสียงง่ายกว่าสระอุเนาะ อ่า นี่คือสระอูนะคะ เหมือนสระอุเลย แต่จะมีโค้งขึ้นไปคล้ายๆกับขอไข่ตัวจิ๋วนะจ๊ะขอไข่ตัวจิ๋ว
จ๋า วันนี้ใครกินอ่ะ
พุดกินไงลูก
จะอยู่ข้างล่างพยัญชนะนะคะ
อร่อยพี่กินมัน ใส่
มันที่ยาว
สะกดซิตัวนี้สะกดได้ไหม
คุณครู
ดออู
ฟัง ดู
อ่
ออู
แล้วจ๋า
าดออู
แล้วคุณครู
ดู
แล้วคุณครูให้ทำอะไรไหม
เยี่ยมมากเลย อ่าคำนี้ค่ะงอ
น้องเขียน
งออู
งูอ่านว่างอ เก่งมากค่ะ
จ๋า
โอ้ได้ยินเสียงน้องงู
แล้ว
ดออู
ชัดเจนงออูงู
คุณครู
เยี่ยมมาก ต่อไป
มา
คุณครูให้เขียน
ค่ะป้อ
ยังไม่เขียนปออู
งอ ปู
อู
เยี่ยม ปออูปู
ทำไงอ่ะ
เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ
เขียน
หอหีบอ่านว่าหอค่ะ
หออู
เนื้อหรอ
ใช่
ตรงตรงเนี้ย
ใช่
ก็ทำไม
หอ
หออูห
หอู
เก่งมากค่ะ
อู
ต่อไปค่ะ พอพานอ่านว่าพอค่ะ
ออูปู
หออู
พออู
อ
พููอ่าออกเสียงตามกันด้วยนะ พี่ปูยอดเยี่ยมมากจ้า
ทุเรียน
ออู
แต่ได้ยิน
ปู
อ่าต่อไปค่ะ ฟอฟันอ่านว่าฟอจ้า
ปออู
ปออูปู
ปู ปูเลย
ฟออูฟู
ฟังปูเลย
เริ่มมีคนเก่งหลายคนแล้ว เริ่มได้ยินเสียงหลายคนแล้ว
ปู
ต่อไปค่ะ รอเรืออ่านว่ารอ
ออู เราเราอูลู
ดาวลู
ลูลู
รออูรู
ลู
รอเรือเราจะต้องทำลิ้นให้สั่นนิดนึงนะเด็กๆ
ลู
รอเรือไหนพูดซิ รออูรู
เอ็น รอโอลู
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ชอช้างอ่านว่าชอสะกดค่ะ
จอ
อ
อูชู
อ่านว่าชอชูชู
ชออูชู เก่งมากค่ะ
ชอ
ต่อไป
แต่ถ้าประชดมันไม่
คอควายอ่านว่าคอสะกดค่ะ
ได้อีกหลายๆตัวนะมันก็เป็นจิงชู
คออะไรนะ สะกดให้หน่อย สะกดให้หน่อย
เออ อ
พออูคูเยี่ยมมากจ้ะต่อไปค่ะทอทอทอทหารอ่านว่าทอสะกดให้หน่อยค่ะ
ทออูทู
ทออูทูยอดเยี่ยมจ้ะอ่าคำนี้คืออะไรนะ
ปออู ปออูทู
เรามาดูสระอูนะคะ เมื่อไปอยู่ในคำที่มีความหมายจะมีคำว่าอะไรบ้างที่ประสมสระอูนะจ๊ะคำแรกเลยค่ะนี่
นั่น ปออูปู
ปออูปู อ่าอ่านตามนะคะปออูปูเยี่ยมมาก
ปออูปู ปออูปู
ต่อไปค่ะหออูห
หออู
ู
หออู
เยี่ยมมากค่ะ งออูง
งออูงูู
งออู
เยี่ยมค่ะ อ้าวปาทู
งออูนู
ปลาทู
ทออูทู
อ่า ต่อไปค่ะ ครู
กอ
อู
พอ
กอ
รอ
อู
ปู
อ่า ต่อไปค่ะ หมู
หอมออูหมู
หมูเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ หนู
นอ อูนู
นอ
หอนอนะลูก หนู ต่อไปนะคะ รู
รอ
นอ
อูลู
อู
เก่งมาก
นออูลู
ต่อไปค่ะ ทู
ทอ
ตออู
ปอ
ทู อันนี้ปะ
โอ้เยี่ยมมากเลย ต่อไปค่ะ ตะปู
ตาปู
อูปู
อ่าตะปู
ปั๊ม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 
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเขียนแบบฝึกหัดวันนี้นะคะจะฝากแบบฝึกหัดไว้สองหน้านะคะ
อันนี้ ยักษ์ อียักษ์
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เรียนนะคะ
ยักษ์ ยักษ์
แต่ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดครูต่าย
ยักษ์
มีอะไรทำก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปลาหมึกสิตัว
อ้าวขอเด็กๆนะคะครูต่ายจะให้ทำอะไรฟังให้ดีนะจ๊ะ
ฟังดีๆเลย
เพื่อนทำคน
ครูต่ายเด็กๆนะ ช่วยบอก อ่ะให้คิดนะคิดนะคำที่ประสมสระอู หนึ่งคำแล้วก็ประสมสระอุหนึ่งคำขอเป็นคำที่มีความหมายนะจ๊ะบอกครูต่ายใครอยากบอกก่อนไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนนะคะไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนนะคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ให้เขียนก่อนว่า
เอาคำว่าอะไรดีนะ บอกครูต่ายค่ะแล้วเดี๋ยวครูต่ายจะเขียนให้
คำที่สระอุแล้วก็สระ
นะคะ ใครอยากบอกคนแรกยกมือเลยจ้า
ปูปู
ให้ดูว่าคำว่าอะไรดี
ออูปู แล้วได้ตัวอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนต้องยกมือก่อนนะ
ออูป
ต้อง
ที่มี
ู
ยกมือก่อน
สระอุกับสระอูให้ดูอยากได้คำว่าอะไรอ่ะลองเขียน
อ่ะใครใครใครอยากบอกครูต่ายคนแรกเด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะคะตอนนี้ให้บอกครูต่ายก่อน
อ อูปู
อ่ะพี่พุธพี่พุธยกมือแล้ว พี่พุธมา เอาคำว่าอะไรครับ
ออูปู
เยี่ยมค่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวหนังสือใหญ่ๆหน่อย อ่า พี่พุธบอกมาแล้วนะคะปออ
กาเจ
ู อ้าวสระอูแล้วคะพี่พุธคำว่าอะไรดีที่มีความหมายสระอุลูก
ทำ หออูหู
เขียน
หอหีบก่อน ลูปี้
พี่พูดอะไรดีสระอุ
กาเจอ
ก่อนนะกู
จู
อะไรดีไหนเรียกว่าอะไรดีกู
กาจะ
เอาอะไรดีนะ
กูขอกู
ออูป
กูไมู่ใช่กูกู
สระอุลูกสระอุ
กู
<laughs> เสียงอุลูกเสียงอุ อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่พุธคิดก่อนก็ได้อ่ะคิดก่อนนะ เดี๋ยวมาตอบครูต่ายนะ
กู
อ่ะใครอยากบอกอีกเร็วๆเลยอ่ะนาวา
ขึ้นไป แล้ว
นาวามาจ้ะ
อู
สระอะไรครับ
จอ อูจุ
กู
จออูจุ
อ๋อพี่พุธบอกสระอุดออุดู
ลาก
เดี๋ยวนะคะ นาวาแป๊บหนึ่งนะลูกพี่พุธได้สระอุแล้วอ่าดออุดูอ่าพุธตอบแล้วเก่งมากค่ะพุธต่อไปนาวา
ขึ้น ม้วน สระอู
นาวานาวาเอาคำว่าอะไรลูกสระอู
สระอูเขียนเหมือนขอไข่เอาไหม
จอยู
นาวาจ๋า เมื่อกี้นาวายกมือนาวาคำว่าอะไร
โอ้ ชุนโย
ครูแต่ไม่ได้ยินเสียงนาวาเลยจ้ะ
คือคำที่เป็นสระ
หูเหรอลูก หออูหูเหรอคะ
ที่มีสระอุเขาว่า
ครูเหรอ คอรออูครูใช่ไหมลูก อ้าวค่ะ อ่า นาวาบอกว่าครูคอรออูคร
เป็น เป็นตัว ตัวตัวูรอรุมเลย
ได้
เยี่ยมมากค่ะ โอ้ย อ่า คอรออูครูนะคะ
ซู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 
ก็สื่อสระ
อ่า คอรออูคร
เขียน
ว่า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 
ู คำหนึ่งค่ะนาวา เอาอะไรดีจ๊ะสระอูลูกสระอู
เขียนคำ ทอทหารก่อน ทอทหาร
อะไรดีนะ
สระ
แล้วไงสระอูนี่เหลือสระอุ
มีสอง
เฮโออี
อะไรดี อ๋อ ส่วนมากเด็กๆจะคิดสระอูได้ง่ายกว่าเนาะ
รอ รออุลุทะลุมันจะมีความหมาย
อะไรดีลูก
เขียนตรงคำหนึ่ง
แล้วก็ตัวอะไร
เอาที่นาวาเอาที่นาวาเคยเขียนให้ครูต่ายก็ได้ค่ะในสมุดอะลูก
รอ
สระอูนาวาเขียนตัวอะไรนะ จำได้ไหม นาวาวาดรูปอะไรนะในสมุด อ่าติ๊กตอกติ๊กอ่ะเดี๋ยวให้นาวาคิดก่อนเนาะอ่าใครคิดออกแล้วบ้างใครคิดออกแล้วใครอยากบอกครูต่าย อ่ะข้าวอุ่นจ้าข้าวอุ่นอยากบอกคำว่าอะไรจ๊ะ
หอโอหู
ต้องม้วน
หออูหูอ่าให้บอกคนละหนึ่งคำก็ได้อาจจะเป็นสระอุหรือสระอูก็ได้ดีกว่าเนาะอ่ะใครอยากบอกสระอะไรยกมือบอกเลยอ่ะขอคำที่มีความหมายอีกค่ะช่วยกันช่วยกัน
ออุ ลุ อะลุ
ใครอยากบอกอีกใครอยากบอกอีกยกมือเลยจ้า
เนี่ย
อ่าโจเซฟโจเซฟจะเอาคำว่าอะไรครับ
อูหู
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุงโอ้ยเยี่ยมมากเลยยออุงอยุงโอ้เยี่ยมมากเลยครับยุงนะเป็นสระอุนะครับยออุงอยุงอ่ามีใครอีกมีใครอีกช่วยกันช่วยกันแล้วคิดหลายๆคำเลย
ครูบอกคุณครูนะ
ติ๊ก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 เอาเสียงสระอูและสระอุค่ะอะไรก็ได้จะลูกอะไรก็ได้ขอคนละหนึ่งคำอ่ะข้าวอุ่นเอาอีกแล้วข้าวอุ่นอะไรดีจ้าข้าวอุ่น
บอก
อ่าเดี๋ยวถ้าเราช่วยกันคิดให้ได้เยอะๆเราก็จะรู้จักคำเพิ่มเยอะนะคะ
ว่ารออู
อะไรนะลูกข้าวอุ่น
โลโอโลมังคุด
มังคุดโอ้เยี่ยมมากค่ะมังคุดมออะงอมัง พออุดอคุดมังคุดอ่ะมีอีกไหม มีใครจะบอกอีกไหม นาวาจานาวานาวายกมือคำว่าอะไรดีคะ
ที่เราเล่น ที่ที่นะ ที่ก้อย
อะไรนะลูก
ที่ตบอกว่าอะไรที่วาด
คำมังคุดมันไม่เหมือนเหมือนกัน
นาวาขอนาวาขออีกรอบนึงค่ะลูกจ๋าครูแต่ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่มีก้น
คืออะไร
ค่ะ
อะไรนะ
อางุนค่ะ
ทำไม อ๋ออางุ่น
อารุณ
องุ่นโอเคโอเคได้ยินแล้วค่ะองุ่นนาวาบอกว่าองุ่นนะคะเป็นสระอุเหมือนกัน
อานุน โอ้หลายชื่อเลย
อ่าครูต่ายเขียนใหม่นะคะเขียนไม่สวยเลยองุ่นสระอุ
เธอสาวยาว มากิน
อ่าสระอุนะไม่สวยเลยครูต่ายใช้เมาส์เขียนนะจ๊ะองุ่นอ่าหมดหรือยังมีใครอยากบอกอีกไหม อ่าไม่เป็นไรไม่มีแล้วนี่นะคะก็คือคำที่ผสมสระอูและสระอุนะคะถ้าเรามาเรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้คิดคำเยอะๆกว่านี้แล้วเขียนแล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆแล้วก็จะจำได้นะคะนี่คือคำที่ผสมสระอุและสระอูนะจ๊ะทีนี้เรามาเปิดแบบฝึกหัดของเราดีกว่า แบบฝึกหัดวันนี้ที่ครูต่ายจะให้ทำนะคะ นี่เลยค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มสามนะจ๊ะภาษาไทยเล่มสามค่ะ เด็กๆเอาภาษาไทยเล่มสามสีส้มนะคะ แล้วเปิดหน้าสิบแปดจ้า วันนี้ขอสอง
เปิดหน้าเห็นแตกแล้ว
นะคะ
ดูสิ
อ่าสิบแปดนะคะ จะเป็นคำที่ประสมสระอูนะคะ
ไหน ดูสิแม่
เจอยังจ้า
สิบแปด
ห้าสิบ
อย่าเพิ่งเขียนนะคะ เดี๋ยวขออ่านด้วยกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้เวลาเด็กๆเขียนนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเปิดจ้า แล้วเราอ่านเราชี้ไปด้วยกันนะคะ เวลาเด็กๆเขียนเราจะได้อ่านให้คุณแม่ฟังด้วยเนาะ อ่าคำแรกเลยค่ะ ที่ ถังน้ำแข็งของนกเพนกวินจ้าตัวแรกเลย
ไม่ดี
ชี้และอ่านตามครูต่ายนะคะ
ดี
ปออูปู
ปา
ปออูป
อู
ู
ปู
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สอง
กาอูปู
รออูรู ไม้โท
รออูรู รออู
ปออูลออูลู
นี่นี่
ไม้โทลู
รู้ เอาใหม่ลูก ฟังใหม่ ฟังใหม่นะคะ ตั้งใจฟังให้ครูต่ายอ่านจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านนะลูกนะ
นี่
รออูรู ไม้โท
รอ
ลอ
อู
รู้
รู
ลออู
รู
รู้
ลู
รู
ไม่โท
อ่า ไม้โทรู้
รู้
ต่อไปค่ะคำที่สาม ฟอ อ่า พอ หรือว่าฟอรู้แต่ไม่ชัด พออูภู ไม้เอกผู้
อ อูปู
พออูภู
มาโอปู
ไม้เอกผู้
เยี่ยม ต่อไปค่ะ
นี่
สออูสู ไม้โทสู้
ไม้โทสู้
สออู โทสู้
ไม้โทผู้
เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูที่ก้อนน้ำแข็งของนกเพนกวินนะคะ ข้างบนสุดเลยค่ะ
ไม้
คอรออูครู
พอลออูภ
อา
เรา
ู
อู
เก่งมากค่ะ ข้างล่างจ้า หอมออูหมู
พอลออู
หอ ลอ
อูหมู
อูหม
แล้ว
ยอดเยี่ยมค่ะ น้ำน้ำแข็งก้อนข้างหลังค่ะ หอนออูหนู
อ
หอ
อ
ลอ
อูหนู
อ่า ที่หัวของนกเพนกวินค่ะ พอลออูพลู
ฮอ
พอลออูภู
ลอ อู อร่อย
เยี่ยมค่ะ หน้านี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะจ๊ะ
ฮอลออู
แล้วจะฝากอีกหน้าหนึ่งค่ะ ลูกอย่าเพิ่งทำนะ อย่าเพิ่งทำดูก่อน เดี๋ยวฝากหน้านี้นะคะ
โล
เป็นการบ้านนะ วันพรุ่งนี้นะคะ ฝากหน้าภาษาไทยเล่มสี่หน้าสี่นะจ๊ะสีเขียวให้ทำวันพรุ่งนี้นะคะ
ให้ทำพรุ่งนี้เหรอ
เป็นสระอุนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านกับครูต่ายก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำแบบฝึกหัดนะจ๊ะ คำแรกเลยค่ะ เตรียมพร้อมนะจะอ่านแล้วนะ
เออ
น้ำพุ
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้ปิดไม้
อะไรนะ
อ่าเยี่ยมมากพายุ
ห้าสี่
พายุ
พา ยุ
ฟันผุ
ฟันผุ
ทะลุ
พายุฟัง
พะรู้
พระรู้
อี
พายุ วัน
แล้วก็ทุเรียน
วัน
นะคะฝากให้เขียนวัน
ทุ
ยุ
พรุ่งนี้นะจ๊ะหน้านี้ ภาษาไทยเล่มสี่หน้าสี่เอาไว้ทำวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ทำหน้านี้ลงมือทำได้ค่ะ ภาษาไทยเล่มสามหน้าสิบแปดจะทำเลย เขียนแล้วเดี๋ยวอ่านให้คุณแม่ฟังอีกรอบนึงนะคะ ลงมือทำได้จ้า
น้ำเลยถ้าเป็นถูก
ปี
ใครน่ะ
ผ่อน พออุปุ
เราอ่านเลยอ่ะอ่านไม่ฟัง
นิดหน่อยทำ
ปูไม่เอปู
ปออูปูไม่เอปู ปอ ปู
ปูปูก็เรียกภาษาไทยปู ปออูปูไม่เอปู
เห็นไหมปออูปูไม่เอปู
อ่าปูคุณปู่ อาเขียนนี่รู้ รออูรูไม่โทรู้
รู้ เราอูรู้ไม่โทรู้
รออูรูไม่โทรู้
เราอูรู้โทรู้ แล้วก็ไปก็บน
สระอู
มันก็อยู่ข้างล่าง
นะครับก็อยู่ข้างล่างเนาะไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ
อยู่ข้างล่าง
เขียนอย่างนี้เหรอ
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
วัน
สระก็อยู่
แล้วก็
ใช่
ข้างล่าง
นี้แล้วก็นี้
ใช่อยู่ข้างล่าง
มาให้จุดๆมั้ง
เรียกไม้โท
นะ
นี่คะ
จ๋า
อันนี้หนูอ่านใจ
อ่านให้แม่ฟัง
ใช่ไหม
เออเขียนแล้ว
อ่านในใจ
เวลาเขียนเราจะเขียนสระอูก่อนนะคะแล้วก็เขียนไม้เอก
อ่านออกเสียงด้วยสิจ๊ะ
เพราะมันสะกดพออูปูไม่เอกคู่
พ่ออุดอ่านในใจ
บอกอ่านเขียนบอกอ่านด้วย
ปูเฮ้ยไม่เอกนะฉันไม่ใช่พอไม่ใช่ฟอฟัน
<laughs>
ฟอพานนะ
สระอูสระอูก่อนสระอู
ตั้งใจเขียนนะคะ
อูสู ไม้โท
พาน
สู
ไม่ใช่ฟอ
้